มันจะมีทัศนะเกี่ยวกับการละหมาดวันศุกร์เนี่ยจะมีอยู่ ที่ผมบอกว่าจะมีทัศนะสำคัญสำคัญอยู่สามทัศนะ ทัศนะแรกก็คือว่าละหมาดวันศุกร์เนี่ยละหมาดได้เมื่อมีสี่สิบคน
ครับ
อันนี้จำได้นะครับ ทัศนะที่สองก็คือเมื่อมีสองคน
ครับ
นะครับทัศนะที่สามก็คือเมื่อมีสามคนขึ้นไป
ครับ
นะครับมันจะมีสามทัศนะที่แบบว่ามีน้ำหนักนะครับและผมได้เรียนพี่น้องไปแล้วว่าที่ว่าสี่สิบคนเนี่ยเขาก็เอามาจากหะดีษของท่านอัสอัดนะครับอิบนุซุรอเราะห์นะครับจากท่านกาอิบนุมาลิกที่เล่าให้ฟังว่าพอได้ยินเสียงละหมาดจุมอะห์อาซานจุมอะห์ทีไรท่านจะร้องไห้แล้วก็นึกถึงท่าน ท่านอัสอัดอยู่ตลอด
ครับ
นะครับลูกชายท่านอับดุลเราะห์มานก็ถามพ่อว่าเอ๊ะทำไมพ่อถึงพูดถึงท่านอัสอัดอิบนุซุรอเราะห์ตลอดตอนได้ยินเสียงอาซานแล้วก็ดูสงสารเขาดูเอ็นดูเขาดูขอดุอาให้ตลอดทำไมนะครับท่านกาอิบนุมาลิกก็เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นคนแรกที่ทำการละหมาดวันศุกร์ ที่เมืองมะดีนะห์คือตอนนั้นนบีอยู่ที่มักกะฮ์
ครับ
นบีอยู่มักกะฮ์ไม่สามารถที่จะละหมาดได้เพราะโดนเรื่องของ ทำอะไรที่คนเห็นไม่ได้ละหมาดในกูเรชมากันเลย
ครับ อ่ามากันเพียบ
ก็เลยจดหมายให้ท่านอาซัดนะครับซึ่งเป็นเผ่าคอสรัชนะครับทำการรวมละหมาดท่านก็รวมแล้วก็ละหมาดจุมะห์เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ท่านอับดุลเราะห์มานก็ถามพ่อนะครับบอกว่า ตอนละหมาดนะมีกี่คนวันศุกร์ครั้งแรกที่ที่มะดีนะห์นะ
ครับ
นบีไม่ได้ละหมาดด้วยนะเขาก็บอกว่ามีสี่สิบคนนะครับพอมีสี่สิบคนปั๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าการละหมาดวันศุกร์เนี่ย ทางชาฟีและก็ฮัมบารีบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมี
สี่สิบคน
สี่สิบคนขึ้นไปนะครับแต่ว่าสรุปแล้วหะดีษบทนี้ไม่ได้เป็นการบอกว่าสี่สิบคนอ่าเป็นการบอกว่า
จำนวนครับ
มีเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับ
นะครับถ้ามีร้อยคนเขาก็ละหมาด
หนึ่งร้อยคน
มีสิบคนเขาก็ละหมาด
ครับ
มีห้าคนก็ละหมาดเพราะเป็นคำสั่งนบีว่าให้ทำการละหมาดยูมาต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหะดีษนี้เป็นหะดีษที่บอกเฉยๆว่าตอนนั้นละหมาดครั้งแรกมีคนละหมาดสี่สิบคนแต่ไม่ได้บอกว่าต้องสี่สิบเท่านั้นถ้าน้อยกว่านั้นไม่ละหมาดไม่ใช่นะครับอันนี้เพราะนั้นทัศนะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทัศนะที่ไม่มีน้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับแต่ทัศนะที่มีน้ำหนักก็คือสองกับสามที่ผมบอกเมื่อวานนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมที่บอกพี่น้องก็คือว่า
ครับ
<coughs> ผมจำหะดีษสลับไปนิดหนึ่งนะครับตรงหะดีษของสองคนเนี่ยนะครับเป็นหะดีษของท่านมาลิกอิบนู ฮุวัยริสนะครับฮุวัยริสนะฮะรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านฮาริสคนเนี้ยเป็นคนที่อยู่อยู่เมืองบัสเราะห์
ครับ
คืออยู่ไกล อยู่ไกลมากนะฮะแล้วท่านฮาริสคนเนี้ยเนี่ย บัสเราะห์ปัจจุบันนี้อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรง ตรงอิรักอิรักใกล้ๆอ่าวเปอร์เซีย
ครับ
ตรงอ่าวเปอร์เซียมันก็จะมีอิรัก มีคูเวตมีอิหร่านอยู่แถวนั้นนะครับอยู่ตรงแถวๆนั้นบัสเราะห์เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกูฟานี่ก็จะอยู่เลยไปนะอยู่เลยไปทางไปทางซีเรียไปทางเมืองหลวงนะครับคราวนี้ท่านก็เดินทางมาจากบัสเราะห์เพื่อที่จะมาเรียนศาสนา
ครับ ครับ
เรียนศาสนากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านก็มาค้างแรมกับท่านนบีมาพักมาเรียนมาอะไรเลยยี่สิบคืน มาอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและท่านก็รายงานบอกว่านะครับอาตัยตุนนบีนะครับอานะวะซอฮิบุลลีฉันมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเพื่อนของฉันอีกคนหนึ่งก็คือมีสองคน มีสองคนนะครับฟะลัมมารัตนาอัลอิกฟาลมินอินดิฮิและเมื่อเราต้องการที่จะกลับแล้วก็คือมาอยู่กับท่านนบีได้อีกสายรายงานบอกยี่สิบคืนเนี่ยเราก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ละละนะนบีก็บอกว่าอิดาฮะดัรอัสศอลาเมื่อมีละหมาดมาถึงเนี่ย ฟะอัซซินา ท่านทั้งสองจงทำการ อาซานเห็นไหม ท่านทั้งสองจงทำการอาซานซุมมะอะกีมะนะครับและก็ให้ทำการอิกอมะนะครับวัลยะอุมมะกุมา อักบารุกุมาและก็ให้คนที่อาวุโสกว่าพวกท่านน่ะนำละหมาด
ครับ
หมายความว่าสองคน ถ้าได้เวลาอาซานอิกอมะและก็ให้คนอาวุโสนำละหมาดแล้วเขาบอกอ้าวทำไมให้อาวุโสนำละหมาดอ่ะ ไหนบอกว่าการนำละหมาดนั้นนบีบอกว่าให้ใครก่อนนะฮะอักรอฮุม
ครับ
บิกิลิกิตาบิลละคนที่ว่า รู้กุรอานมากที่สุด หรือว่าสองอะไรนะครับคนที่อาลามุฮุม เบียซุนนะตีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือคนที่รู้เรื่องหะดีษมากที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของฮิจเราะห์มาก่อนทำไมอันนี้นบีบอกว่าอายุมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอีกสายรายงานหนึ่งเนี่ยท่านมาลิกเองนะครับท่านเล่าให้ฟังว่าฉันกับเพื่อนของฉันเนี่ยความรู้ไล่ๆกันตอนนั้น ก็คือมาเรียนด้วยกันยี่สิบวันความรู้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนบีจึงบอกว่าอะไรนะครับให้
ใกล้กัน ผู้ที่อาวุโสกว่า
คนที่อายุมากกว่าอาวุโสกว่านำนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหะดีษที่ถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์เช่นเดียวกัน
ครับ
เป็นหะดีษที่อุลามะกลุ่มที่เขาบอกว่าสองคนให้ละหมาดวันศุกร์ได้นะเอามาเป็นหลักฐาน ว่าละหมาดจุมอะห์ละหมาดญะมาอะห์ญะมาอะห์เนี่ยเริ่มตั้งแต่สองคน
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ให้ยึด จุมอะห์เริ่มละหมาดได้ตั้งแต่สองคนนี่เป็นทัศนะของเชคหลายๆท่านนะเชคชาวกานีเชคอีกหลายๆคนนะครับซอฮิริยะห์ก็
สองคน
ยึดทัศนะว่าละหมาดวันศุกร์นั้นจำเป็นเมื่อมี
สองคน
สองคนขึ้นไป ส่วนหะดีษที่มีสามคนเนี่ยนะครับก็คือหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวไว้นะฮะ จากท่านอบูดัรดานะครับบอกว่ามามินซะลาซินฟีกอรยะจินลาตุกอมุฟีฮิมฟีฮิมุสศอละฮ์อิลลัสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนนะครับไม่มี สามคนใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใด
ครับ
ก็คือในหมู่บ้านหนึ่งมีมุสลิมกันอยู่แค่สามคนทั้งหมู่บ้านนะมีมุสลิมแค่กี่คนแค่สามคนในหมู่บ้านเนี่ยท่านนบีว่าแล้วไม่ทำการดำรงละหมาดในหมู่พวกเขาก็คือไม่มีการมาละหมาดรวมกันญะมาอะห์กันสามคนขึ้นไปนะ
สามคน ครับ
อิลละเว้นแต่ว่าอะไรนะครับอิสตะฮวะซะอะลัยมุชชัยฏอนเว้นแต่ว่าชัยฏอนจะเข้ามาครอบงำเขา จะมาชักจูงเขาจะมาทำให้เขาเสียหายเพราะนั้นจากหะดีษบทนี้แสดงว่าการละหมาดญะมาอะห์นั้นน่ะ ตั้งแต่สามคนนั้นต้องมีละ ถ้าไม่มีชัยฏอนจะมาปลุกปั่น
ครับ
เขาก็เลยว่าเพราะฉะนั้นคำว่าญะมาอะห์ เริ่มตั้งแต่สามคน ละหมาดจุมอะห์น่ะเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจุมอะห์ญะมาอะห์กับจุมอะห์
ครับ
เพราะว่าละหมาดจุมอะห์น่ะอุลามะอิจมะก็เลยว่า ละหมาดคนเดียวไม่ได้ จุมอะห์ละหมาดวันศุกร์นั้นจำเป็นที่จะต้องละหมาด เมื่อมีญะมาอะห์
ครับ
คราวนี้เขาคีลาฟว่าจะมาในสุเหร่าจะมาในบ้านได้ไหมอะไรอันนี้คีลาฟไม่พูดถึงแล้วแต่สรุปเขาก็เลยมาสรุปว่าละหมาดวันศุกร์นั้นจะเป็น ฟัรดูทันทีถ้าหากว่ามีคนเป็นกลุ่มญะมาอะห์
ครับ
ก็เลยคีลาฟกันว่ากลุ่มญะมาอะห์เท่าไหร่ นะทัศนะที่ผมว่าสองคนก็มาจากหะดีษมาลิกเมื่อกี้
ครับ
หะดีษมาลิกเมื่อกี้ก็ถือว่าจำเป็นที่จะต้องมียุมะห์แล้วสองคนอีกหะดีษสามคนเขาก็เอาหะดีษอะไรนะครับจากอบูดารดาเมื่อกี้ก็บอกว่าจำเป็นต้องมีสามคนอีกหะดีษหนึ่งก็ที่ผมบอกสี่สิบคนนี้ไม่ได้แน่นอนไม่ได้ชัดเจนเพราะนั้นสองหรือว่าสามตรงนี้ผมถือว่ามีน้ำหนักทั้งคู่ มีน้ำหนักทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าดูจากเชคอุซัยมีนเชคบินบาสแล้วก็ อุลามะอาวุโสหลายๆท่านนะครับ เขาจะยึดว่าสามคนนะครับผมก็เลยยึดว่าน่าจะสามคนตามที่อุลามะหลายๆท่านที่ว่า
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับยึดตามหะดีษคือท่านยึดตามหะดีษนะไม่ใช่ว่าเราอุลามะแล้วก็ตามหะดีษของท่านที่ท่านเอาตรงนี้นะครับแล้วก็ดูแล้วว่าการละหมาดยุมะห์นะมีคนคุตบะห์คนหนึ่งนะครับมีคนฟังสองคนนะมันดูแบบมันโอเค
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยว่าเราอาลัมนะครับผมอาจจะยึดทัศนะว่าสามคนขึ้นไป
ครับ
ส่วนพี่น้องท่านใดจะยึดสองคนก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดจะยึดสี่สิบคนมันก็จะอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าไม่มีหะดีษที่ชัดเจนตัวบทที่บอกนะครับก็ว่าเราอาลัมนะครับถ้าสำหรับผมนะผมยึดว่าสามคนขึ้นไปน่ะต้องมีการละหมาด
ครับ สามคน